บันทึกประจำวันหน้าที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ตอนนี้ หนึ่งทุ่มยี่สิบนาที อา มาเร็ว จริงๆไม่เร็วหรอก <chuckles> ปกติจะมา ทุ่มห้าใช่ไหม อา ก็มาช้านิดนึงเพราะว่ากินข้าว อืม วันนี้ก็ตื่นเช้า อ่า ตื่นมาก็เหมือนได้ยินเสียงหมากัดกันเนาะ ข้าวเช้าเราก็ออกไปดูปรากฏว่ามีผัดหอย มีไข่เจียวแหนม แล้วก็ตักข้าวมากินนิดนึง อ่า ทีนี้มื้อเที่ยงเราก็สั่งเชสเตอร์รสชาไทยมากิน ซึ่งอยากจะรีวิวว่าอย่าหากิน คือยังไงดีอะ คือมันก็ชาไทย เรา เรานึกว่ามันจะทำเหมือนซอสปกติที่ทำให้เข้าไก่ทอด แต่จริงมันคือชาไทยที่เย็น เออ เป็นน้ำชาไทยเย็นๆธรรมดา เออ เอามากิน ซึ่งส่วนตัวเราเคยกินอะไรแปลกๆแบบนี้อยู่แล้ว อย่างเช่น เคยไหมแบบกิน เค เอฟ ซี อยู่ดีแล้วก็สงสัย เอ๊ะ ถ้าเราเอาไก่นี้ไปจิ้มกับน้ำเป๊ปซี่รสชาติจะเป็นไง จิ้มกับน้ำแดงรสชาติเป็นไง สไปซ์เป็นยังไง น้ำเขียวเป็นไง เราเคย เคยหมดแล้ว อืม ชาไทยนี่ไม่แน่ใจว่าเคยไหม แต่คิดว่าเคย เออ เราก็เลยแบบไม่ได้ว้าวอะ คือมันเคยกินแบบนี้อยู่แล้วไง เออ แค่ แค่ตอนที่ลองกินเรากินแค่ชิ้นเดียว เพราะว่ามากกว่านี้คือไม่ไหว มันไม่อร่อย <chuckles> เออ คือมันไม่อร่อย เออ คือ คือแบบถ้าลองกินอะลองได้ แต่แบบอันนี้เราเผลอสั่งมาแล้วปรากฏ เอ้า แม่งธรรมดาเลยนี่หว่า เคยกินแล้ว เออ แล้วปรากฏคือเราต้องกินทั้งจาน ทั้งเฟรนช์ฟราย ทั้งไก่ ซึ่งมันไม่เข้า เออ มันไม่เข้าอะ คือมันก็เหมือนกินชาไทยธรรมดาแล้วก็มาจุ่มเฉยๆ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่เข้าอะ แบบเหมือนมันแยกกันนะ เข้าใจเปล่า ไก่ก็มีส่วน ไก่ก็คือส่วนไก่ มันก็มีจืด ไอ้ ไอ้ชาไทยก็รสชาติชาไทย เออ มันไม่ได้แบบซึมน้ำซึมเนื้อแบบเข้ากันแบบนั้น เราก็กินจนหมด แถมที่พีคก็คือเข้าใจไหมว่าเราตักข้าวมากินด้วย มันก็เหมือนเอาข้าวกินกับชาไทยมาราด เอาชาไทยมาราดแล้วก็กิน ซึ่ง โอ้ my god มันไม่เข้ากันเลย เออ มันไม่เข้ากันเลย เออ ประมาณนั้น ส่วนมื้อเย็นนี่ก็เราก็ไม่ได้สั่งมาเนาะ เสาร์อาทิตย์เราไม่สั่งแล้ว เพราะว่าร้านปิด เราก็กินที่มีเอาไก่ไทสันไปอุ่นสี่ชิ้นอ่ะ แล้วแม่ก็ทำแกงส้มปลา เราก็ตามมากินชิ้นนึง ก็โอเค ส่วนนี้ถามว่าได้ทำงานอะไรไหมก็เหมือนเดิมดูซีรีส์คิม แทบไม่ได้ทำ คือพ่อส่งงานใหม่มาให้แหละ เราก็ดูนิดนึงก็คือ เมื่อก่อนแสดงผล เอ่อ เคลมที่ยังไม่เบิกเงิน เป็น ไอ ดี เนาะ กดไปก็เปิด เปิดหน้านั้น แต่ว่าเขาจะขอ มีบริษัทหนึ่งจะขอให้ทำเป็น Excel อ่ะ เราก็เปิดดูนิดนึง เดี๋ยวว่าได้เดียวแหละ น่าจะทำ ตอนแรกจะทำเข้าเว็บหลัก แต่คิดว่าเอาไปอยู่รวมกันกับเว็บใหม่ที่เราทำเองดีกว่า อืม ประมาณนั้น อ่า ก็ มันเริ่มเลย บอกว่าวันนี้ก็เล่น One Punch อยู่นะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเล่นตอนนี้ คือเราลองจับเวลาแล้วไง มันก็แบบประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่ง เราก็เลยแบบโอเคงั้นไม่ต้องจับเวลาแล้วมาเล่นปกติเลยว่าตื่นมาก็มีกดนู่นกดนี่นิดนึง กด quest นิดนึง ตอนดูซีรีส์คิมก็เปิด One Punch ไปด้วยนิดนึงจะได้ไม่เสียเวลาเยอะ อะไรแบบนี้ โอเค จริงๆดูซีรีส์คิมก็เสียเวลาเราควรจะไปทำอย่างอื่นแต่ก็ เป็นเรื่องที่ดูแล้วมีความสุขดีนะ อืม ครอบครัวก็น่ารัก อะไรแบบนั้น วันนี้ให้อาหารปลาด้วยมีอาหารปลาถุงใหม่ ซึ่งพวกอาหารปลาเนี่ยมันใส่ในกระสอบใช่ไหม มันจะมีวิธีตัดเชือกให้ดึงได้ทีเดียวอยู่ เราตัดพลาดไปตัดอีกฝั่งแต่เรากลับมาตัดฝั่งที่ถูกได้แล้วก็ดึงลวดยาวเลย เออ เป็นอะไรที่แปลกดี คือการผูกมันไม่เหมือนปกติเนาะ อ่า นี่จริงๆเรากดหมดแล้วแหละ แต่ว่ามันขึ้นไว้เฉยๆ ที่จะมาเล่นเนี่ยก็จะมี อ่ะ มีเปิด มีเกมกิลก่อน เกมคิวยังไม่ได้เล่น มาเล่นก่อนนะ ขอดูระดับหน่อย มีคนแซงที่สามเหมือนเดิม ไม่มีคนแซงก็เล่นนี้แทน เสียเวลาน้อยกว่าไอ้ยิง ยิง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยิง เกมขวามือสุดอ่ะ มัน มันเรียกว่าอะไรนะ ยิงอะไรนะ อุปกรณ์แบบนี้เราก็เคยเล่นนะ แต่แบบจำชื่อไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร เออ มันจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะ ไออุปกรณ์หน้าตาแบบเนี้ย อ๋อ ยิงอะไรนะ หนังสติ๊ก เออ ยิงหนังสติ๊ก เออ จำชื่อยากจริง เพราะว่ามันไม่ได้สื่อถึงเกี่ยวกับการยิงเลย หนังก็คือ โอเค คือ คือหนังก็คือไอ้ที่ไว้ชาร์จยิงใช่ไหม แต่ stick เนี่ยมันแปลว่าอะไรล่ะ แต่ stick แปลว่าติดกันเหรอ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แบบคอนเซปต์หนังสติ๊กนะเนาะ ก็งงนิดหน่อย โอเค มันชื่อว่าหนังสติ๊ก เออ ก็คือเกมยิงหนังสติ๊กนี่เสียเวลานาน ก็เลยยังไม่เล่น ตอนนี้เราฝึกใช้เมาส์ ดี พี ไอ ห้าพัน อยู่ ตอนแรกใช้ แปดพัน แต่ว่ามันไม่ชิน มันไม่ชิน มันไม่ชิน อันนี้ก็มาใช้ ห้าพัน ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยปรับปรับไป เพราะเกมเนี่ยยิ่งมาไวมันก็ยิ่งดีอะเนาะ อ่าฮะ Poison นี่ จริงๆมันก็มีประโยชน์อยู่นะ ถ้าใช้เป็นก็คือเก็บ Poison ให้ตัวใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ใส่โล่ อ่า มันก็จะทำให้ตัวใหญ่ แล้วก็เป็นอมตะ ก็กวาดพวกจรวดได้ง่าย เออ โอเค ผิดเอง เออ มันก็คือแบบจะกวาดจรวดได้ง่ายเลย ซึ่งมันก็คือข้อดีอะเนาะ โอเค ใหม่ละ ใหม่ละ โอเค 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 อ่าเนี่ยยากนะ เฮ้ย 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 โอเค โอ้ my god ชน อ่า เฟล ห้าร้อยกว่าแล้วอะ หลังๆมันก็จะยากกว่าเงี้ยแหละ เคยเล่นในมือถือมันยากมาเลยนะว่ามือถือมันฝืดใช่ไหม รวมถึงนิ้วมันบังด้วย จริงๆมันจับตรงขอบก็ได้นะ จับตรงนี้มันก็เลื่อนได้แต่แบบ โอเค มันจะ มันจะไม่ดีเท่ากับเอาเมาส์จับอะเนาะ เมาส์จับก็เล่นง่ายหน่อย โอเค เอาเคลียร์ก่อน เก็บของ อืม จรวดแดงมาไวจัง แปดสิบเอง มาแล้ว อันนี้น่าจะตายไวนะเนี่ย ชึบ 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 จริงๆที่แจกนี่คือเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้แลกชุดใช่ไหม เออ ซึ่งตรงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าเราต้องการมาเฟีย มาเฟียมันไม่มา โอเค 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 โอ้ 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 ปิ้ง เคลียร์ซะเลย อุ้ย โอ้ บวกสิบ บวกสิบ มาแล้ว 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 โอ้ย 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 โอเค จรวดมันเดินไวมากเลยนะ เก็บหน่อย โอเค ไปสั้นมันแล้ว หาเขาไว้ หาเขาไว้ โอเค โอเค อ่า เรียบร้อยกัน protect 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 น่าไปเก็บ poison ด้วย เอ้ย เกือบ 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 มือกระตุกอีกแล้ว ก่อนนะ แต่ว่าเล่นในมือถือไม่เคยมือกระตุกเลยนะ เพราะว่ามัน มัน มันไม่ได้กระตุก โอเค มันหลบไม่ได้จริงๆ ไอ้ยะ ได้ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยก็สุด สุดสำหรับเราแล้ว มันต้อง ต้องขนาดไหนนะถึงแบบได้พันหนึ่งเนี่ย มันรู้สึกว่าหลัง สี่ร้อย นี่คือมันระเบิดรัวๆเลยนะ เออ คือมันถ้ามีเคลียร์แบบให้เคลียร์รัวๆ โอเค มันอาจจะเป็นไปได้ แต่ว้าว อยากดูคลิปมากเลยว่าแบบคนที่เล่นได้เกิน ห้าร้อย นี่มัน มันต้องขนาดไหนวะ เออ ขนาดเรา เรายังรู้สึกมึนเลย เออ โอ้ เก็บ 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 มาแล้วระเบิด ระเบิด ระเบิด อาจจะมีทริคการเล่นนะ แต่เรารู้สึกว่าจรวดมันก็ไม่ได้พุ่งแบบจุดที่เราอยู่อะ บางทีมันก็พุ่งมั่ว หรือมันอาจจะมีข้อยกเว้นก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆตอนนี้น่าจะแตกได้แล้วนะ เพราะว่ารู้สึกของมันไม่ค่อยโผล่แล้ว โอเค มันได้น้อยลงนิดนึง แต่ก็ถือว่าได้ อ่า แล้วก็กินใช่ไหม เล่นสกิลเลย ช่วยสู้ ช่วยสู้ ม้ามาแทงเพราะม้ามีหลบหลีกเยอะ จริงๆเป็นตัวที่ดีนะ อันติก็ไม่ใช้มานา ยู อาร์ เอ อาร์ อื่นยังใช้นะ ซึ่งถ้าเอาตามประเด็นจริงๆแล้วเรามองว่า เอ ส อาร์ บวกกับ ยู อาร์ ไม่ควรใช้มานาเลย เออ หรือว่าเป็น เอ็กซ์ตร้า แต่ไม่ต้องทำสกิลมาโกงเวอร์ หรือ status มาโกงเวอร์ เออ ทำมาให้มันปกติเพียงแต่ว่าโกงแค่ไม่ใช้มานาก็พอ อืม ซึ่งหมายความว่าคุณอาจจะไม่ใช้มานาเล่นเลย หรือคุณจะใช้มานาเล่นก็ได้ ไม่อยากได้รองเท้า เออ ก็เหมือน เหมือนแบบว่าบางสกิลของ เอส เอส อาร์ มันดีกว่า อะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้น โอ้ good good อ๋อ เป็นเหรียญยศด้วยเหรอ อ๋อ โอเค โอเค ต้องใช้เหรียญ อ่า ก็แสดงว่าทุกครั้งที่เล่นจะได้เหรียญยศ หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนกิลไปเรื่อยๆ เหรียญยศก็โดน refresh ไปเรื่อยๆ ก็ทำให้เปิดได้น้อยอยู่ดี อ๋อ พอ get หรือถึงไม่โดน refresh อะ แต่รอบก่อนเราเพิ่งกดไปใช่ไหม แล้วมันเหลือเยอะ แล้วเรามาเล่นอันนี้ ก็คือมันไม่สามารถเปลี่ยนวันนี้ได้กดได้เรื่อยๆ คือยังไงก็ต้องเล่นเก็บ หมายความว่าโอเค ไม่ต้องเปลี่ยนกิลไปกลับละ เข้าใจได้ อันต่อไปที่เราจะเล่นก็คือ อันนี้ อ่าจริงๆน่าจะ refresh นะแต่ไว้วันอื่นละกัน นี้ก็ธรรมดาไป เอ้ยซื้อ คุ้มไหมเนี่ย ขอดูก่อน อ่ะกดรัว อ่า มาประมาณหกเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย เงิน เราต้องการเงิน ได้ยี่สิบสี่ครั้งสองแสนสี่โอ้ ยังเยอะไม่พอ น่าแจกครั้งละแสนนะ <laughs> ห้าหมื่นก็ได้ อย่างน้อยล้านหนึ่งมันก็วันหนึ่งก็เล่นได้ประมาณนั้น โอ้ เกือบแสนสี่ กลับไปที่หกเลย แต่อันนี้น่าจะระบำกองแหละ น่าจะมีบอกนะว่าระบำกองไปเท่าไหร่ อย่างเรายังไม่ระบำเลย ต่อเนื่องตีหลบหลีกอู้ โอ้ใช่เหมือนกัน แหวกแนว มาดูทีมหน่อย อืม ธรรมดา อันนี้เอามา boost damage มีเกียร์หลิวก็ดี ตัวนั้น boost damage อย่างดีเลย ว่าเรามาซื้อของดีกว่า เคลียร์ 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 เคลียร์ชั้นห้าเลยนะ โอเคมีหก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ คิงเรา เราไม่เก็บตัวคิงเนาะ เราไม่เอา คือคิงมันก็โกงแหละ เออ ถ้าไปเล่นได้ผ่านได้ทุกด่านแต่แบบ ฝั่งฮีโร่เวลา คือ quest ที่มีตอนเนี้ยแรปอินแล้วก็ผ่านแล้ว แล้วเหลือแค่ ฮีโร่ปีศาจที่ไปสู้ สู้เรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เราแพ้เพราะว่าฮีโร่ เอ้ย ทีมปีศาจเราไม่ดี แต่ฮีโร่เราดีแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ไม่รู้จะเอาคิงไปทำไม เดี๋ยวแล้วเราไม่เล่นแข่งอยู่แล้วด้วยไง โอเค เอาอันนี้ก่อน อู้มกับโอสิบ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาลืนเอาอันนี้ เออมันก็ไม่มีอะไรเอาแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้จะเอาทำไม อ่า เป็นเสื้อผ้า เอาเสื้อผ้าไปทำไมปลาหมึก อืม อันนี้ ถ้าได้อันนี้เสร็จก็มีขวด อี เอฟ พี ใช่ไหม แล้วก็ อี พี การ์ด อ่า การ์ดเราไม่ค่อยตีบวกหรอก เออ ไม่มีเงิน โกงไม่พอ <laughs> อ่าฮะ ตีบวกเวล เอาจริงเราน่าจะดองไว้เยอะจนเพียงพอแล้ว โอเค อาจจะเอาอันนี้ อัน เอาอันนั้นก่อนเนาะ อันนี้เราน่าจะมีเยอะ แล้วก็เอาพวกนี้กับพวกนี้ อ่า อันนี้ไม่รู้ใช้ไง แต่ อ่า เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เพราะมันดูเป็นของแรงเนาะ ให้ได้แค่สองชิ้น โอเค ก็ ก็เสร็จละ งั้นวันนี้ก็แค่นี้ อ่า เอาตี ตีละ ราชาปีศาจสักหน่อย โอ้ ว้าว ไม่มีทีม อืม จะมีคนมาไหม ทีมปีศาจจริงๆมันก็ได้ของไม่ค่อยดีหรอก แต่บางทีมันก็ได้เหรียญตาดีๆอะเนาะ ใช่ เป็นเจ็ดหก นิกกี้คุง สักครู่หนึ่งคน อืม ใส่ครบละ สี่ตัว ไปยัง เป็นลิซ่า ลิซ่า ลอลีว่ะ ไป ยังไงก็เลือดเยอะไม่ตายหรอก มั้ง โอเค เราเวลเยอะสุดเลย ก็น่าจะ damage เยอะสุดด้วย วิ่งวิ่ง สองแสน สองแสนได้แค่นี้ โอ้ย ใช้มานานเหลือเลยนะ สามตัวเนี้ย หรือโบลอสจะไม่ได้ ต้องตีก่อน อู้ สาหัสสองแบบ อู้ แสนหนึ่งเลย สามแสนมาแล้ว สี่แสนเจ็ด วิว แสนหนึ่ง สี่แสน อ่ะก็แรงอยู่แล้ว โอ้ สี่ห้าทีได้สามแสน ตัวนี้เตรียมมาได้ตีหมูมาแรง นี่น่าจะตีนะ สองแสน สี่แสนเจ็ดหรือเปล่า เอ๊ะ โอ้ ห้าแสนแล้ว เดี๋ยวรอตีเหมือนบัฟดาเมจอยู่ โอ้ สี่แสน สี่แสน จบแล้วเนี่ย โอ้ สองแสน มันจะแรง ฮันตี้ไปเลย โทรมาเสยหน่อย เกมมีแค่นี้ ว้าว ไม่มีอะไรดีเลย หมดแล้ว เออ เหลือวันนี้ก็เหมือนเดิม เปลี่ยนนะ อัญเชิญ อัญเชิญมา เดี๋ยวเผลอใช้เพชรไง ไหนๆแล้วก็รีบๆใช้ประการนี้ดีกว่า
俺の街に落ちてんじゃねえ。
หนี <chuckles> อืม
もう俺たち C 級の出る幕はない。
โอ้คุณอลัน โอเค สวัสดีครับทุกคน